นี้ก็ยังไม่จบคุณผู้ชมคะเรื่องของการทำธุรกิจของคนจีนที่เรื่องของยาเรื่องของการเปิดผับอะไรต่างๆรวมถึงศูนย์เหรียญด้วยในบ้านเราเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาไปบุกค้นบ้านหรูนะคะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีแล้วก็พบนะคะว่ามีการปลอมแปลงเอกสารบัตรประชาชนคนไทยแต่ไม่เจอหลักฐานผิดกฎหมายหรือว่าสิ่งผิดปกติก็จริงแต่ว่าเราได้เห็นความหรูหราฟู่ฟ้าคุณผู้ชมนี่บ้านบ้านหรูมากนะคะ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะกำลังตำรวจเขาไปปิดล้อมอาคาร บี บี ดี ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งคือที่ลาดสวายลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีของนายเซาเซียนโปสัญชาติจีนค่ะซึ่งก็ปฏิเสธไปนะคะอันนี้ข่าวนี้เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ลาดสวายลำลูกกาปทุมธานีนะคะไปค้นบ้านพักเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่เก้าคือบ้านหลังนี้นะคะโดยทางพลตำรวจตรีเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาก็เข้าไปปิดล้อมค่ะซึ่งอาคาร บี บี ดี นายเซาเซียนโปเป็นผู้เช่าอาคารแล้วก็เป็นเจ้าของรถหรูและพบด้วยนะคะว่ารถหรูเนี่ยมันปลอมแปลงเหมือนกับเป็นรถของคณะทูตอะค่ะ
อืม ก็มี เขาเรียกไม่มีธง
เออ
อ่า มีธงของประเทศติดอยู่นี่
เออ
ๆ ๆ ธงธงธงเออ
เนี่ยแหละค่ะ แล้วมีการนำรถนำขบวนมีรถติดไซเรนมาปลอมแปลงอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
แล้วเท่าที่ดูยังไปเจอเครื่องแบบทหารกับตำรวจอยู่ในอาคารเมื่อสักครู่เราเห็นที่อยู่ในตู้โชว์นะคะนอกจากนี้ค่ะยังพบว่านายเซาเซียนโปมีบ้านพักอยู่ในลำลูกกาตำรวจเขาก็เลยเข้าไปดูผลการตรวจค้นไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายคาดว่าน่าจะมีช่องลับภายในบ้านไว้ขนข้าวของก่อนหน้านี้หรือไม่เดี๋ยวตอนนี้ขยายผลอยู่นะคะที่สำคัญคุณผู้ชมเท่าที่ไปดูนอกจากเข้าไปดูในบ้านไปดูบริเวณรอบบ้านแล้วเนี่ยนะคะขยายผลเกี่ยวกับการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของบ้านด้วยเพราะว่าบ้านเนี่ยใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วก็เนื้อที่ตรงนี้หนึ่งไร่คุณผู้ชมเห็นไหมคะโผล่ออกมาเอ๊ะทำไมมันมีรถไฟฟ้าอยู่ด้วยหรอ
อืม เออ
ถึงขั้นมีหัวโบกี้รถไฟฟ้าตั้งอยู่ในบ้านหลายคนก็ตั้งคำถามบอกอันนี้มันสายไหนเนี่ยหรือว่าเอามาตั้งโชว์เฉยๆหรืออย่างไรเหมือนเป็นอาณาจักรของจีนเลยอะ
ครับ สายเส้าเสี่ยวปอ
ค่ะ
อ่า สายเนี้ย
เหรอคะ
ชื่อเจ้าของบ้าน อา
<laughs> สายเศร้าเสียบอ
ครับ
นะคะอันนี้บ้านเลขที่เก้าสิบเก้านะอยู่แถวลำลูกกานอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังไปพบความเชื่อมโยงนะว่านายเซาเซียนโปเนี่ยเกี่ยวข้องกับบริษัทนำเข้ารถหรูกับการซื้อขายอาวุธแต่ตอนนี้นะปิดไปแล้วตำรวจอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเซาเซียนโปถูกตั้งข้อหาแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จในการออกเอกสารทางราชการหรือบัตรประชาชนเขามีหมายจับนะคะอยู่ในพื้นที่ปานาเระที่นราธิวาสตอนนี้ส่งตัวดำเนินคดีค่ะมีการแจ้งข้อหาถ้าหากว่ากลับมายังตม.ก็จะผลักดันออกนอกประเทศกันต่อมีการตรวจพบนะว่านายคนนี้เนี่ยพกพาสปอร์ตสองสัญชาติค่ะทั้งจีนแล้วก็วานูอาตูถือว่าผิดปกติต้องตรวจสอบนะคะส่วนก่อนหน้านี้ที่เขาไปเจอว่ามีบัตรประชาชนคนไทยแล้วมาใช้ตรงนี้เนี่ยคนไทยคนนี้เป็นใครต้องดูต่อว่ามีการสวมสิทธิ์หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แน่นอนเรื่องนี้ตามกันต่อนะคะ
ครับ